วันนี้สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยว
ตลาดปลา
ตลาด
พูดดัง
หนูตอนนี้หนู หนูเจอใครอยากดูปลาตัวใหญ่บ้างคะ
ๆอยู่ไหนคะ แนะนำไปสิ ไปทางนี้ไปทางนี้
แต่ทีนี้มันมีสัตว์มันมีของทะเลด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ก็เดี๋ยวก็หักเสร็จ อย่างแรกก็คือเจอไอติมของปลอมก่อน ได้เคยเจอหอยทากค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันคือหอยหวาน ไปไป
ใครอยากเจอปูบ้างคะ อยากเจอหอยนะคะหอย ตอนนี้เราจะเจอหอยแบบแบบมีลิ้น
หอยแบบมีลิ้น <laughs> หอยยังไงหอยแบบมีลิ้น
หอย แม่ต่อไป นี่หอยอย่างนี้
เขาเรียกเขาเรียกว่าหอยแครงหอยแครง
หอยแครงมันเบ็ดมีลิ้นเลยอ่ะ
มันแลบลิ้นเหรอ
เฮ้ยมางัดเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไปไปไป ไปทางอื่นไปทางอื่น
แล้วใครอยากเจอกุ้ง กุ้งตัวใหญ่
ได้จ้า วันใหม่ทุกวันเลยจ้า
ใครอยากเจอปลาหมึก ปลาหมึก
ทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ก่อน
ไปมาแล้วเพิ่งไปมา
แม่ดูเขาใส่ที่คาดผม
อืม ทางนี้
เขาอยากเจอปลาตัวใหญ่ ถ้าใครอยากเจอต้นคริสต์มาสบ้างอ่ะต้นคริสต์มาสอ่ะตามหนูมาถ้าอยากเจอต้นคริสต์มาสอ่ะ ชาด้วยนะคะ
อะไรนะคะ
มีชิงช้าด้วยนะคะ
อ๋อชิงช้าไหนน้องลองไปนั่งสิ
อันนี้เป็นโยกไม่ได้ของ ถ้าใครอยากเจอต้นคริสต์มาสที่ขึ้นมาบนนี้ แค่ตรงนี้มี ปุ่นตรงนี้เต็ม มีกวางด้วย มีอันนี้ด้วยนะตรงนี้ นี่มี สีน้ำเงิน
ไปไหนอีกคะ
มักมาล่ะมีคนเดียวบอกคือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักมาล่ะถ้าตึกตาต้องใจมักน้องแน่มาตะแลคือไผเว้าบ่มวนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์ โอเดถ้าใจนั้นฮักน้องจริงเด้บ่ลวงและบ่ทิ้งน้องไป มาฮักกัน เฝ้าฝันถึงผู้ชายฮักเดียวใจเดียวนั้นบ่แปรผันและไปหาผู้อื่น แม่ห่างไกล และตัวน้องอยากสิพาลูกเคยไปไหว้แม่เดนอนละพันล้อเพิ่นทา อุ้มลานเด้อ มักมาล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็น